ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบกัน เดินรถบันดีน้ำแข็งโซดาเพราะว่าโรงงานก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนจุกใจนานๆจะอย่าเกรงใจโทรไอ้เลยน้องดีดีดีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฝันลำพรนอนรมชมดาวรวมดื่มชมจูรมเรามาเราบารมสมใจ อารมณ์ในรสของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาขอเล่ายิ้มยืนท่านสุนทรภู่คิดบูรพาอยากยืนอยากหลอกแล้งคนอื่นๆล้วนเป็นกอยหื่นเสน่ห์ไม่ร้ายแดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชา
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ วันนี้เรามารีวิวชุดสี่คูณสี่นะฮะเบสสิบห้านิ้วนะวันนี้ก็ พิเศษหลายอย่างเลยนะลูกค้าอ่าจัด power พิเศษนะครับเพิ่มตู้พิเศษนะสี่คูณสี่แล้วก็เพิ่มชุดขาตั้งนะครับชุดขาตั้งนะครับเสาเหล็กตั้งแบบนี้ก็สวยดีอีกหนึ่งแบบอันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะลูกค้าฟังในบ้านอาจจะไม่เอาก็ได้เพราะมันจะสูงเกะกะ ส่วนอย่างเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งที่วัดกันนะเดี๋ยวเราไปเดินทางว่าติดตั้งที่ไหนนะชุดนี้สี่คูณสี่เบสสิบห้านิ้วไม้อัดแท้นะครับย้ำว่าไม้อัดแท้ตากแดดตากฝนไปได้เลยนะครับไม้อัดมันก็จะมีไม้อัดแท้กับไม้ particle นะครับไม้ particle ก็คือเป็นไม้เนื้อยุ่ยง่ายอันนั้นก็คือเหมาะกับในบ้านอย่างเดียวนะครับไม้อัดแท้ก็คือเป็นไม้อัดนะครับไม่มีไม้เนื้อแข็งแล้วครับตอนนี้นะครับไม้อัดแท้เลยนะครับผมก็เบสสิบห้านิ้วห้าร้อยวัตต์สี่ใบนะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นออเดอร์หกเพราะว่าอ่าพระอาจารย์นะครับในวัดก็ไว้ในนาศาลาก็แนะนำให้เป็นพวกออเดอร์หกมันจะนุ่มๆนะครับไม่ไม่กระแทกแต่ถ้าฟังบ้านฟังเอามันก็เปลี่ยนเป็นกระแทกข้างได้นะครับผมตู้กลางก็สิบห้านิ้วออเดอร์หกนะครับตู้แหลมกลางแหลมอ่าตู้เบสตู้เบสเป็นสิบห้านิ้วนะครับผมตู้กลางแหลมเป็นสิบสองนิ้วนะทรงแบบนี้ ทรงว้าวแบบนี้นะฮะ นี่ครับเป็นไงฮะด้านหลังของเราครับตู้กลางก็จะสวยอย่างเงี้ยของเราเป็นระบบ Speakon ทั้งหมดนะ Speakon นะครับเข้าออกเข้าออกแล้วเจาะให้สองรูนะ ลูกค้าซื้อคู่เดียวเราก็เจาะไว้ให้เผื่ออนาคตลูกค้าพ่วงนะครับไปเจาะรูเดียวไม่ได้นะครับพอถึงเวลาลูกค้าไม่มีที่พ่วงนะครับนี่ครับตู้กลางก็เจาะอีกนะครับนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับ งบจบอยู่ สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาทไม้อัดแท้นี่ครับได้ไปตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดเครื่องปรุงเครื่องปรุงก็จะเป็น Mix Project ของเราตัวนี้ สุดยอดนะครับมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับตัวนี้นะครับบลูทูธ ยู เอส บี นะเอฟเฟกต์แท้นะครับห้าช่องไมค์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะบลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์เดี๋ยวมาลองฟังเอฟเฟกต์ท้ายคลิปนะ ปลั๊กไฟหนึ่งตัวนะตัวนี้ก็ไว้ควบคุมเครื่องทั้งหมดนะเราก็เสียบอันเดียวนะครับไมค์ลอยหนึ่งชุดนะ cross หนึ่งตัว cross สองทางนะทำหน้าที่ขับอันนี้จะเป็นคุมโทนซ้ายนะฮะเบสซ้าย กลางซ้ายเบสขวากลางขวานะ power นี่ครับ เค เอ็กซ์ พันวัตต์กับ เค เอ็กซ์ พันสองนะชุดนี้ ชุดนี้อ่าลูกค้าจัดเต็มเลยครับอาจารย์จัดเต็มเพราะว่า ต้องเดินสายไกลอันนี้สายของพระอาจารย์นะครับแต่ว่าพอเดินสายไกลก็จะมีค่าใช้จ่ายสายเพิ่มเติมนะส่วนอันเนี้ยสี่หมื่นคือได้สายปกตินะสิบ สิบห้าเมตรได้นะครับแต่ของพระอาจารย์นะเป็นร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวไปดูกันที่หน้างานจริงๆนะครับ คร่าวๆสี่หมื่นบาทนะครับก็คือ power up ให้แล้ว ถ้าเอา สามหมื่นเก้าพัน ก็จะได้ตัวนี้เป็นหกร้อยนะครับส่วน สี่หมื่น บาทก็ได้ไปตามนี้เลยขาตั้งเบ้านะเดี๋ยวเราให้ดูนะเราต้องลงลึกรายละเอียดทุกอย่างนะเบ้านี่เดี๋ยวให้ดูเปื้อนหน่อยเป็นเหล็กนะฮะตัวนี้ย้ำนะต้องใช้เป็นเหล็กนะฮะถ้าใช้เป็นพลาสติกเมื่อไหร่นะฮะการแตกการหักมันจะง่ายอันนี้เป็นเหล็กนะฮะใช้ไปเลยครับไม่มีวันหักนะครับผมนี่ ที่ตู้กลางก็เป็นเหล็กนะครับผม ใส่ของดีให้ลูกค้าอีกนิดหน่อยนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับเรานะครับแล้วก็สเปคคอนเนี่ยครับมันเป็นสเปคคอนแบบออกงานเลยนะครับมิตซูมินะแบบการกลางแจ้งทั่วไปเลยนะครับผมเพราะว่า จัดแล้วให้มันจบนะครับสายไฟก็ วี ซี ที อย่างดีนะ วี ซี ที สีดำอย่างดีนะชุดเริ่มต้นเราให้สายไปสิบเมตรนะครับส่วนใครจะขอสิบห้าเมตรอันนี้ผมให้นะครับส่วนแต่เยอะเกินต้องขอหน่อยนะครับเพราะตรงนี้ ทองแดงแพงมากนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวตามไปดูตามไปติดตั้งกันที่วัดนะชุดนี้นะ สี่หมื่นบาทนะครับได้แบบนี้เลยนะครับหรือใครอยากจะมีหรือใครอยากจะเอาชุดนี้นะเพิ่มเป็นเบสสิบแปดนะฮะเพิ่มเบสสิบแปด ชุดนี้ถ้าใครเอาเพิ่มเป็นเบสสิบแปดนะฮะก็จะจบอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับอันนี้ให้ดูไว้นะสี่คูณสี่จะเปลี่ยนเบสเป็นสิบห้าคือเครื่องปรุงชุดเดิมอย่างเงี้ยผมจบให้อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ได้อยู่นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะเพิ่มดอกเพิ่มตู้เข้าไปนะครับ สี่หมื่นห้าพัน จัดได้เลยนะครับสำหรับใครอยากได้สิบแปดนิ้วแต่อันนี้สิบห้านิ้วพอครับในวัดก็คือไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่ถ้าฟังบ้านนะสามารถเลือกได้นะครับ สิบแปดนิ้วเดี๋ยวพามาดูตู้สิบแปดด้วยนะฮะนี่กำลังประกอบนี่ครับกำลัง ช่างกำลังประกอบในร้านนะฮะร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมของเรานะครับผม อันนี้ตู้แรกอันนี้ตู้ออเดอร์หกนะฮะนี่กำลังประกอบมุมอยู่นะครับผมอันนี้กระแทกข้างนะครับใครชอบกระแทกข้างจัดกระแทกข้างได้กระแทกข้างสิบห้าอันนี้กระแทกข้างสิบแปด นะครับผมแล้วก็ตู้กลางเนี่ยครับข้างหลังนะครับอีกเป็นตับเลยนะครับผมก็นี่ออเดอร์ออเดอร์ยังไม่ได้ทำสีอีกนะครับออเดอร์สิบแปดนิ้วก็รอ รอทำสีนะครับก็ร้านเราก็ประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ช่างในร้านประมาณสี่คนนะครับผมนี่ครับของรอแพ็คส่งนะครับ ตู้ฮอนตู้อะไร power เยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับถ้าเรามีโอกาสได้ถ่ายที่วัดนะ เดี๋ยวไปติดตามกันที่วัดนะครับที่ไหนติดตามกันแล้วครับวันนี้ประมาณนี้นะครับ อ่าสี่หมื่นบาทนะครับเดี๋ยวฟังเสียงไมค์ก่อนเดี๋ยวว่าจะไม่ใช่เสียงไมค์จริง
เช็ค two หนึ่งสอง เช็ค one two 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 หนึ่งสองสามสี่ห้านะตัวนี้เอฟเฟกสิบหกโปรแกรมนะเอฟเฟกนะฮะไม่ใช่ Echo นะฮะเอฟเฟกสิบหกโปรแกรมนะครับผมประมาณนี้เลยใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้แล้วก็เพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์แล้วก็เบอร์โทรสามารถ add ไอ ดี ไลน์ได้นะฮะ add ไอ ดี ไลน์ได้เลยเข้ามาสอบถามกันครับมีงบแบบไหนนะฮะ
หมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทเรา
จัดให้ทั้งหมดนะเดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปจัดส่งนะวัดจำปานะครับอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนะฮะเดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วนะพระอาจารย์ก็สั่งเขาไปไว้ในศาลาเข้าพรรษานะครับก็ประมาณนี้นะติดตามได้เลยเดี๋ยวเราพาไป รีวิวที่วัดนะถ้ามีโอกาสนะครับผม
ประมาณนี้เลยครับเสียงไมค์อ่าเดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวเราตัดไปที่วัดนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปที่วัด
เยอะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามชาติ ชอบไหมชอบไหม บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ
ครับอันนี้ก็ตัดมานะที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ติดตั้งเครื่องปรุงเดินสายนะตอนนี้กำลังเดินสายนะฮะ อันนี้เป็นวัดเลยนะครับในศาลานะครับในศาลา อ่าเราตั้งแยกนะครับสี่จุดด้วยกันนะครับอันนี้ ลูกน้องก็กำลังเดินสายขึ้นข้างบนนะครับอาจจะมองย้อนนิดนึงนะครับขอประทานอภัย ย้อนแดดนิดนึงนะ ก็จะตั้งเป็นเซตแบบนี้ เบสหนึ่งใบนะครับ อ่าแล้วก็พ่วงกลางขึ้นไปหนึ่งใบนะครับมองดีๆนะครับมันไม่โฟกัส ของเก่าของพระอาจารย์ก็จะเป็นแค่ตู้กลางอย่างเดียวนะครับไม่มีเบสอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเบส แล้วเดินสายขึ้นข้างบนให้นะครับตอนนี้กำลังไล่เดินสายอยู่นะครับผมก็ ประมาณนี้ชุดนี้ไกลนิดหนึ่งนะครับสายข้างหนึ่งเกือบร้อยเมตรนะครับสี่สิบเมตรสองเส้นต่อกันนะครับ นี่ครับอันนี้ของเก่านะอันนี้ของเก่า ของเก่าก็จะเป็นสายธรรมดาของเราก็จะเดินมาเป็น เป็น วี ซี ที ให้ทั้งหมดเลยแบบนี้นะฮะกำลังไล่สายอยู่นะทั้งหมดสี่จุด นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ใช้ปลืนได้ใช้ออกพรรษากันไอ้เข้าพรรษากันนะครับผม ประมาณนี้เสียง โอเคเลยนะเสียงถือว่าโอเคเลยนะครับผม จากที่ลองเมื่อกี้นะเดี๋ยวไปลองกันครับเดี๋ยวไปลองกัน เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับแต่ชุดบ้านสายคงไม่ได้เดินไกลแบบนี้ อันนี้ชุดติดตั้งในศาลานะครับ ประมาณนี้ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ